สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรนะครับสิบหน่วยบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ดูสูตรล่างไปแล้วคราวนี้ลองมาดูสูตรบนกันบ้างนะครับ สูตรบนสูตรใหม่นี่ก็จะมาเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวหลักร้อยนะครับสูตรนี้นี่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง สูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับบวกร้อยบนบวกหน่วยบน บวกสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกัน มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ห้าหก สูตรที่สองคำนวณได้ห้าแปด ผลรางวัลออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด ดังนั้นงวดแรกนะครับเข้า เข้าเลขห้า เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับอาจจะไม่มีเลขเจ็ดนะครับดังนั้นจะเข้าเฉพาะหลักสิบตัวเดียวที่เป็นเลขห้านะครับ ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง สี่ห้า สูตรที่สอง หนึ่งสี่นะครับ ผลรางวัลออกห้าสี่สี่ เข้าที่ เลขสี่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับเพราะว่างวดนี้ออกเบิ้ลนะครับ สี่สี่ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง คำนวณได้เจ็ดแปด สูตรที่สองคำนวณได้เจ็ดศูนย์ มีเลขเจ็ดที่เหมือนกันนะตัวที่เหมือนกันนี้มันมานะ ห้าเนี่ยมาห้าเจ็ด สี่ก็เบิ้ลสี่สี่นะครับงวดนี้เลขเจ็ด นะครับก็คือตัวที่เข้าเจ็ดเก้านะครับ ดังนั้นงวดนี้ เข้าแต่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับผม สูตรแรกห้าหกสูตรที่สอง สามหกนะครับก็จะมีเลขหกเนี่ยเหมือนกัน ผลรางวัลออกหกสามงวดนี้ มาครบเลยนะครับ เลขหก เลขสามแล้วก็เลขหกอีกตัวหนึ่ง สูตรที่สองเนี่ยเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ หกสาม สามหก ก็ถูกนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยห้าหกสูตรที่สอง ห้าแปด จะมีเลขห้าที่เหมือนกันนะครับผลรางวัลออกสามเก้าห้านะครับเลขห้านี่มาในตำแหน่งหลักหน่วย เราเน้นสิบหน่วยนะครับ สูตรนี้จะมาเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยบนเท่านั้น ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้สองสามสูตรที่สองนี่เจ็ดศูนย์ ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับคือสองสามก็เจ็ดศูนย์ท่านผู้ชมเอาไปจับคู่ได้เลยนะครับจับเป็นสองเจ็ดสองศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์นะครับมันก็จะมาอยู่คู่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลมันออกหกศูนย์สามนะครับสูตรแรกนี่เข้าเลขสาม สูตรที่สองนี่เข้าเลขศูนย์ ก็ครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับแต่อาจจะสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะครับ ซื้อก็ต้องกลับตัวไปด้วยนะครับเพราะเราไม่ทราบว่าตัวไหนจะอยู่หลักสิบตัวไหนจะอยู่หลักหน่วย งวดถัดมานะครับสูตรแรกห้าหกสูตรที่สองเก้าสองอ่างวดนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันก็จับคู่ได้เลยนะครับนี่ห้าเก้า ห้าสอง หกเก้า หกสอง ผลรางวัลมันออกหกสองหกนะครับ สูตรแรก เข้าเลขหกสูตรที่สองเข้าเลขสอง ก็ได้หกสองสองหกนะครับ ก็ถูกนะครับ อ่ามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรแรกเจ็ดแปดสูตรที่สอง หนึ่งสี่นะครับงวดนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันอีกนะครับจับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับผลรางวัลออกสี่แปดหนึ่งนะครับ สองตัวบนก็คือแปดหนึ่งนะครับ เข้าแปด เข้าหนึ่งนะครับงวดนี้เข้าตรงเลยนะครับแปดหนึ่ง แต่สูตรนี้ไม่ใช่สูตร ปักหลักนะครับเป็นสูตรจะมาเฉพาะสิบหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับเก้าศูนย์ กับเก้าสองนะครับงวดนี้สังเกตเลขเก้ามันเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกเก้าแปดนะครับดังนั้นเลขเก้าเข้าที่หลักสิบบนนะครับ เข้าที่เลขเก้า สูตรนี้ตัวที่เหมือนกันเป็นตัวที่มานะครับ งวดถัดมานะครับ หนึ่งสอง กับหนึ่งแปดนะครับก็จะมีเลขหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขหนึ่งเข้าที่สิบบนนะครับ มันไปออกหลักร้อยนี่เราไม่นับนะครับ เราต้องการเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับดังนั้นงวดนี้ก็ถูกนะครับ อ่าข้ามมาดูอีกงวดหนึ่งนะครับ สูตรแรกศูนย์หนึ่งสูตรที่สอง หกเก้า นะครับตัวเลข ได้คนละตัวนะครับก็จะเป็นศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้านะครับถ้าจับไปจับคู่นะครับ ออกหกเก้าศูนย์นะครับสูตรแรกเข้าเลขศูนย์ สูตรที่สองเข้าเลขเก้านะครับก็จะได้ชุดเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่นะครับ ก็ถูก มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์ สูตรที่สอง ศูนย์สามนะครับแต่งวดนี้ตัวที่เหมือนกันมันไม่มานะครับเลขศูนย์เนี่ยมันไม่มา มันออกห้าเก้าสามนะครับ เลขเก้า กับเลขสาม คือตัวที่เข้านะครับ นี่นะครับ ก็ถูกนะครับ สถิติสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผมย้อนหลังให้ดู สิบสอง งวดนะครับ ที่เหลือเนี่ยท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับ นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่พอนะครับ หน้ากระดาษจะสุดแล้วนะครับ สูตรมันก็เข้าดีนะ ย้อนหลังไปมันก็เข้าดีนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยมาลองดูนะว่างวดใหม่ ทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ ได้ห้าบวกสาม ห้าบวกสาม บวกหน่วยบนสามครั้งนะครับ สามบวกกันสามครั้งได้เก้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขเก้า บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองนะครับ คือเลขสาม สูตรนี้จะบวกสอง บวกสองคงที่ ห้าบวกสามนี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดนะครับ ได้สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เป็นตัวเด่นตัวแรก สูตรนี้จะบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ดังนั้นจะได้หนึ่งแล้วก็สองนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่ง ได้สอง ไม่รู้จะมาตัวไหนเหมือนกันนะครับ จะออกแถวแรก เหมือนสี่งวดที่ผ่านมาหรือเปล่า จะเป็นเลขหนึ่ง หรือจะขยับมาเป็นเลขสอง อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ มาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สอง เอาหลักแสนนะครับ เลขห้า บวกหลักหมื่นนี่สองครั้ง สามบวกสามได้หก บวกหลักร้อยบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขสาม แล้วบวกหลักหน่วยท้ายบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขสามเนี่ยสองครั้งนะครับ สามบวกสามได้หก สูตรนี้จะบวกแปด บวกแปดคงที่นะครับ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกอีกแปด สามสิบสาม ได้เลขสาม เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตร บวกสาม จากนั้นสามบวกสามได้หก สูตรที่สองได้สามหกนะครับ ตัวเลขทั้งสองสูตรไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง กับสาม หก นะได้คนละตัวเลยนะครับ ถ้าเรามาจับคู่นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง กับสาม หก นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง สาม สองหก กลับตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ กลับเป็นสามหนึ่ง หกหนึ่ง สามสอง หกสอง นะครับ ก็จะมีหกชุดนะครับ ที่จริงก็มีแค่สี่ชุดเท่านั้นแหละ แต่แถวล่างนี่เป็นตัวกลับนะครับ ก็หวังว่า มันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่สองสูตรนี้นะครับ มีอีกหลายสูตรที่เป็นสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ทั้งสองสูตรเป็นสูตรที่ผมชอบ ผมก็เลยเลือกมานะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมเลยนะครับ เอาในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ สูตรคำนวณนี่ที่น่าสนใจนี้ยังมีอีกเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ